ต้องบอกยอมรับนะแบบกปปสคือม็อบแบบอยู่นาน นะฮะมีการ์ดก็ดี นะฮะมี โรงครัวมีจัดการจัดการมีทุกอย่างนะฮะ everything jingle bell และยึดพื้นที่กันยาวๆยาวๆ แล้วก็ผู้นำก็จะมีบอดี้การ์ดมีทุกอย่างแล้วมีโรงแรมใหญ่อยู่กลางเมืองในการขึ้นไปพักบนชั้นเพนท์เฮาส์บนบน มองลงมามอนิเตอร์ลงมาถึงสถานการณ์ผู้คนถึงเวลาลงมาโชว์ตัวบนเวทีเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนข้างบนนะจิบไวน์นะฮะอ่าเรียกช่าง แต่งหน้าทำผม นะฮะไป นะนู่นนี่นั่นคืออันนี้มันมันมันเป็นระบบที่มันมันไม่ใช่ไง เออมันไม่ใช่ ถ้ามาด้วยใจมามาก็ก็เลิกคืออันนี้มันเป็นเหมือน พูดตรงๆอ่ะม็อบถ้าม็อบจัดตั้งแบบเนี้ยมันเป็นม็อบที่มันหวังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก่อให้เกิดปัญหา นะฮะอันนี้ต้องยอมรับนะฮะแล้วในที่สุดเนี่ย ความเป็นประชาธิปไตยมันก็ มันก็ต้องหยุดไป มันหยุดไปขนาดการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย การเลือกตั้งหลังจากที่ยุบสภาไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอีก ก็ยังตามไปต่อ นะฮะก็ยังตามไปต่อ จนทำให้การเลือกตั้งล้มเหลวซึ่งใช้เงินไปเยอะมาก นะเป็นพันๆล้านแล้วก็ล้มเหลวอันนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า กกต.เองก็สมัยนั้นถ้าใคร <coughs> จำได้นะไม่ขอเอ่ยชื่อ <coughs> ก็คงรู้ว่าโอ้โห ไม่ช่วยทำไม่ไม่ไม่อำนวยไม่อำนวยทำให้การเลือกตั้ง ครั้งนั้นเนี่ย มันไปไหนได้จริงๆมันก็เลยหยุด นะฮะก็คิดดูเดี๋ยวฮะบล็อกกันไปกับบล็อกกันมาปิดไม่งั้นเขตเลือกตั้งทุกอย่าง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น เรื่องที่ พิจารณาอย่างไรก็ผิด ผมถามนิดนึงดิถ้าเกิดวันเลือกตั้งเนี่ยมีใครไปล้อมคูหาเลือกตั้งไม่ให้คนเข้าไปเลือกตั้งคุณว่าผิดไหมล่ะผมถามนิดนึง อ่ะผมถามคุณยายอายุแปดสิบกว่าเนี่ยหูตึง พนักงานนะคนคุม คูหาเลือกตั้งบอกให้ขีดขีดคุณยายอ่านปากคุณยายนึกว่าให้ฉีก คุณยายไม่รู้เรื่องหรอกแปดสิบกว่าคุณยายไปฉีกนิดเดียวอ่ะ เอากุญแจมือจับไปโรงพักอ่ะ แล้วผมถามนิดนึงว่า ถ้ามีคนไปล้อมไม่ให้คนเข้าไปเลือกตั้งในคูหา เลือกตั้งอ่ะสมัยที่รัฐบาลเก่านะยุบยุบลงไปปั๊บแล้วมีการเลือกตั้งใหม่แล้วเนี่ย การเลือกตั้งใหม่ครั้งนั้นนะจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะปล่อยให้เลือกตั้งประสบความสำเร็จ มันมันก็จะไม่มาไกลถึงตรงนี้ เพราะอย่าลืมสิอ่ะในเมื่อ ในเมื่อเป็นเราคืนอำนาจให้ประชาชนแล้วเนี่ยถ้าเขาจะเลือกใครหรือใครจะเลือกใครอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ทีนี้ถ้าคุณไม่อยากเลือกคนนี้คุณก็ต้องไปรณรงค์ให้เลือกคนนี้อีกคนหนึ่งที่คุณอยากให้เลือกให้ให้เยอะที่สุดมันเป็นการต่อสู้กันโดยใช้สิทธิ์ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าด้วยอะไรอาจจะเกรงว่า สู้ไม่ไหวก็เลยกลายเป็นว่าปิดคูหากันไปอย่างเงี้ยผมว่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกมันไม่ถูกไง มันไม่ถูกแล้วก็การเลือกตั้งก็ฟาวอย่างเงี้ย มันก็มันก็แปลกอ่ะเออมันก็ลำบาก แล้วหลังจากนั้นก็ โอ้สารพัดสิ่งที่มันจะตามกันมานะฮะ <coughs> ก็ว่ากันไป จนในที่สุดก็มาถึงตรงนี้แหละครับ นะฮะ <coughs> เอาย่อๆแล้วกันนะอย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บเลย แล้วก็หลายๆคนที่บอกว่าจะที่ยืนอยู่เป่านกหวีดปิดปิดปิดนั่นนะฮะ ก็มาเป็นรัฐมนตรีนะฮะ ศึกษาบ้าง นะฮะอะไรบ้าง นะฮะ ดิจิตอลบ้าง นะฮะรัฐมนตรีช่วยบ้างเยอะแยะ นะฮะ นะมันคือแล้วพอภาพมันออกมาเป็นแบบนี้ผมถามนิดนึงเถอะ สรุปแล้วมาเป่าเพื่ออะไร เป่าเพื่ออยากเป็น เป่าเพื่ออยากให้โอตัวเองได้เป็น เพราะว่าเห็นประชาชนเลือกคนอื่นได้เป็นทนไม่ไหวอย่างนี้เหรอมันก็ไม่ถูกไง คือหลักการมันไม่ถูกเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามนั้นแหละ จบ นะฮะ อย่าง คุณสุเทพเองก็พูด พูดว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองขณะที่ขึ้นเวทีนะมาเพื่อเป็น คนดีช่วยประเทศในยามวิกฤตผมเห็นไม่เห็นจะมีวิกฤตอะไร นะฮะก็ใช้วลีแบบเนี้ยว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง สาบานสาบานไม่เกี่ยวข้องจะไม่เกี่ยวข้องแต่ในขณะเดียวกันพอจะมีการเลือกตั้งก็ไปตั้งพรรค บังเอิญว่าได้เสียงน้อยไปหน่อยนะฮะ นี่ไง <coughs> คนไทยขี้ลืมเราเป็นเจ้าของประเทศกันทุกคนเราขี้ลืม ลืมว่าเขามาจากไหนลืมว่าเขาพูดอะไรลืมว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย บทสรุป ที่ไปยืนอยู่เนี่ย และอยากได้อะไร คนถ้าเรายืนจะเป่าอย่างเดียวก็เป่าไปทีฮะ เป่าแล้วก็อยากได้ตำแหน่งมันคืออะไรอะฮะผมไม่เข้าใจ นะฮะอันนี้ก็เห็นชัดเจน นะฮะว่า เพื่อประโยชน์ของใครไม่ใช่ประโยชน์ของประชาชนหรอกครับประชาชน ใช้หลักการเสียงข้างมากไม่ได้ใช้หลักการแบบนี้ นะครับอ่ะโอเค แล้วผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับคนที่กองเชียร์แล้วไปเอะอะโวยวายว่าไม่ยุติธรรมบ้างอะไรบ้าง อ่าเป็นวีรบุรุษไม่ยุติธรรมอันนี้ถือเป็นการละเมิดศาล นะ ถือเป็นการละเมิดศาลแต่ก็ขึ้นอยู่กับศาลนะครับว่า จะคิดหรือเปล่าหรือปล่อยผ่านเมื่อวานเห็นคุณป้าอยู่คนกรีดกรีด แล้วก็โหย เหมือนเหมือนศาลเขาพิพากษาเสร็จแล้วอ่ะแล้วแบบศาลพิพากษาเขาก็ต้องพิพากษาเพราะมันผิด อ่าแต่ว่าการที่ไป against ศาลโดยบอกว่าทำดีทำนู่นนี่นั่นทำไมทำอย่างนี้ไม่ยุติธรรมเอาตกลงว่าศาลไม่ยุติธรรมอีกระวังหน่อยนะฮะ บอกได้เลยว่าการที่ พูดอะไรก็แล้วแต่บางทีมันไม่ถูกต้องเนี่ย มันจะก่อให้เกิด ความผิดพลาด นะ โอเคจบเรื่องนี้ทั้ง หนึ่งพันสองร้อย คนไปเรื่องอื่น เฮ้ย มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ อ่ะ เรื่องอะไรครับพิมพ์มาได้เลยทั้ง หนึ่งพัน สามร้อย คนมานี่ หนึ่งพันสามร้อย คนอย่าลืมนะครับกดติดตามเพจนี้ด้วย นะครับใครยังไม่ได้ซื้อบัตรนะครับใครยังไม่ได้ซื้อบัตร เข้าชมงาน นะครับ Miss Grand International นะครับ มีบัตรมาเพิ่มเติมให้อีกประมาณ แมวครับแมวประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ใบนะครับมีการเพิ่มที่นั่งขึ้นแต่ไม่ได้บอกไม่ได้แจ้ง ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสามร้อยเนี่ยเต็มแล้ว นะฮะเต็มแล้วเมื่อวันนี้ยังเหลือประมาณ สามสี่สิบ แต่เต็มไปเมื่อสักครู่แล้ว แต่ว่าการที่เราจะเพิ่มบัตรเนี่ยนะฮะต้องรออนุมัติก่อนนะฮะซึ่งเราให้ทาง นะฮะ ทางศูนย์โควิดนะฮะในการช่วยดู นะครับซึ่งก็มีเพิ่มมาอีกประมาณหนึ่งร้อยใบหนึ่งร้อยที่ได้ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากซื้อก็ซื้อด้วย นะครับซื้อด้วยซื้อด้วยนะครับใครอยากซื้อซื้อได้เลย ทำไมสนจังเลยแมววันนี้ นะฮะใครอยากซื้อซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ น่าจะ หมดเที่ยวนี้แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะฮะน่าจะหมดละ ตอนนี้กำลังทำเวทีคุยทุกเรื่องครับนางงามการเมืองเศรษฐกิจตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อน ไปไป ตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยไม่ดีนะครับไม่ดีจริงๆเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดีเศรษฐกิจประเทศไทยหนักหน่อย <laughs> แมวแมวจะตีกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกให้ทุกๆคนว่าเออแบบ ทำอะไรก็ต้องรอบคอบนะฮะสำหรับเรื่องการเงิน <coughs> นะฮะอ่าใครจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบเรื่องการเงินดูได้จากผมทำการตลาดนะฮะทางด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยผมรู้เลยว่าตอนนี้ประเทศไทยเงินน้อยมากเงินน้อยจริงๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะฮะอยากให้ทุกคนเลือกแต่สิ่งที่มันจำเป็นไม่ใช่ว่าเอ้ยผมขายของแล้วผมอยากขายอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องซื้อผมไม่ได้ว่าอะไร นะฮะผมไม่ได้ว่าอะไรเลยผมแค่พูดกลางๆว่าสิ่งแรกอย่างหนึ่งคือหนึ่งคุณต้องตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคุณประหยัดก็ถูกแล้วเลือกสิ่งที่เหมาะสม อย่างที่สองคือต้องหารายได้เพิ่ม